สวัสดีครับ FC สกลนครพันธุ์ปาล์มนะครับ สกลนครพันธุ์ปาล์มจำหน่ายซีหลาดเอลิทนะครับ ซีหลาดแท้ๆแน่นอนกว่านะครับ วลีของบ่าวต้าไทยอำเภอบ้านม่วงผู้ปลูกปาล์มซีหลาดก่อนๆใครๆนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ ที่อำเภอบ้านม่วงซึ่งเป็นโคกสูงขี้หินแท้นะครับ วันนี้พามารับชมนะฮะ บรรยากาศรกๆกับสวนปาล์มซีหลาดเอลิทนะครับ ที่จังหวัดสกลนครนะครับ ข้างหลังผมนี่เลยนะครับผม เราไม่ต้องไปห่วงกับหญ้ารกๆนะครับ เราก็ปล่อยข้างๆที่มันรกก็ปล่อยรกไปนะฮะ เราก็อาจจะจ้างคนงานมาตัดตรงบริเวณที่เป็นเนี่ยฮะ เป็นใกล้ๆโคนแค่นั้นเองนะฮะ กันหนูกันอะไรก็ว่าไป ข้างในนี่ก็จะมีแต่ขี้ไก่นะฮะ เน้นๆขี้ไก่แล้วก็ทานด้วยน้ำหมัก เอ้ย ราดด้วยน้ำหมักนะฮะ ต้นละประมาณ 1 ลิตรถึง 2 ลิตรนะครับ สวยงามไหมครับ 2 ปีฮะ ไอเนี่ยต้นเนี้ย เนี่ย เห็นต้นนี้ไหมครับ เนี่ย ต้นนี้ครับ ต้นนี้คือมิลเลนเนียมนะฮะ ทรงเขาเป็นไงฮะ ทรงเขาจะอีกแบบหนึ่งนะฮะ ปลูกพร้อมกันวันเดียวกันเลยนะครับ ซีหลาดมิลเลนเนียมนะฮะ ดีเหมือนกันนะฮะ ไข่เป็ดไข่ไก่มิลเลนเนียมอาจจะทรงสูงกว่าหน่อยฮะ สังเกตไหมฮะ เนี่ย แต่ดีเหมือนกันนะฮะ ทนแล้งเหมือนกันนะฮะ เนี่ย ซีหลาดมิลเลนเนียม ไอ้พวกข้างหลังผมเนี่ยทรงเตี้ย เห็นทรงพุ่มเขาไหมครับ เป็นซีหลาดเอลิทนะฮะ เนี่ยทรงเตี้ยๆนะฮะ สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ ทรงเตี้ย จุดนี้เป็นจุดที่บริเวณดินทรายขาวฮะ ดินทรายขาวนี่ปลูกอะไรก็ไม่งามครับ ดูหญ้าเนี่ยฮะ ไม่สูงเลยฮะ ไม่ได้ตัดเลยนะฮะ หญ้าแค่เนี้ยแข็งแง้ง ภาษาอีสานแข็งแง้งอยู่นะฮะ หญ้าเขา ดินทรายขาวเนี่ยแบบเป็นกรดด้วยฮะ ปล่อยทิ้งไว้ ต้นไม้ก่อนที่จะบุกเบิกไม่มีต้นไม้ใหญ่ฮะ บริเวณเนี้ย เฉพาะตรงนี้นะฮะ ประมาณ 7-8 ไร่เนี่ยเป็นทรายขาว ก็จะมีหนามแท่งนะฮะ บริเวณเนี้ยเขาเรียกหนามแท่งอะ ดินที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เนี่ยหนามแท่งอะ ไม่มีต้นจิกต้นไม้แดงอะไรละฮะ บริเวณที่เป็นหนามแท่งเนี่ย หญ้าก็ไม่งามฮะ บริเวณเนี้ย แต่เราก็ทำให้มันสวยงามได้นะครับ ปาล์ม โดยที่ไม่ได้เน้นปุ๋ยเคมีนะฮะ เคมีใส่ครึ่งกิโลครั้งเดียวตอนเขาอายุ 1 ปีนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ 2 ปีกับอีก 1 เดือนแล้วนะครับผม บริเวณเนี่ยสวยงามนะครับ กอไผ่ ใกล้กอไผ่ก็ยังทรงต้นเขาก็ยังสวยอยู่นะครับ ขอบคุณครับ FC สวัสดีครับ